ครับเมื่อทางภาครัฐเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เกี่ยวข้องกับหนี้ของเหล่าบรรดาเกษตรกรทั้งหลายล่าสุดครับทางหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบทางด้านเศรษฐกิจครับก็บอกให้เหล่าบรรดาหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไปจัดทำแล้วก็ไปดูแลปัญหาหนี้ของภาคเกษตรกรเป็นพิเศษครับ หม่อมราชขออภัยครับนายปีติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็บอกว่าทางหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเนี่ยก็มีนโยบายเร่งด่วนครับให้ทุกหน่วยงานช่วยกันเร่งแก้ปัญหาหนี้ภาคเกษตรกรทุกกลุ่มโดยเริ่มต้นตั้งแต่การตรวจสอบจำนวนหนี้สินของเกษตรกรครับที่กู้ยืมสถาบันการเงินของรัฐและก็ธนาคารพาณิชย์รวมทั้งกองทุนต่างๆสิบสามกองทุนของกระทรวงเกษตรเพื่อสรุปตัวเลขหนี้และประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่าจะสามารถสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ได้อย่างไรซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าหนี้สินที่เกษตรกรในระบบตอนนี้มีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับแบ่งเป็นการกู้เงินจากทางธกสเนี่ยเยอะที่สุดเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทจำนวนนี้ครับเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้บางก็เรียกว่าหนี้เสียหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า เอ็น พี แอล นะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนหนี้จากสถาบันเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรอื่นๆครับวงเงินนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทหนี้เสียถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนี้จากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเป็นหนี้เสีย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราหนี้เสียที่เยอะที่สุดนะครับจะอยู่ที่หนี้จากกองทุนต่างๆของกระทรวงเกษตรครับที่วงเงินอยู่ เก้าพัน ล้านบาทหนี้เสียของจุดนี้อยู่ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับและก็หนี้ของธนาคารพาณิชย์ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเป็นหนี้เสีย สี่เปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ครับก็มีการสั่งการให้ทางสำนักเศรษฐกิจการเกษตรไปหารูปแบบการช่วยเหลือร่วมกับทาง ที ดี อาร์ ไอ ให้ไปช่วยกันวางแผนครับว่าจะสามารถลดปัญหาหนี้ภาคการเกษตรและนำมาใช้ร่วมกับกระทรวงการคลังซึ่งอาจจะใช้รูปแบบตั้งแต่การที่ให้รัฐเนี่ยหาเงินมาช่วยจ่ายหนี้บางส่วนให้กับเกษตรกรซึ่งหากหาทางยืดหนี้ให้กับเกษตรกรเนี่ยไปสามารถลงทุนใหม่เพิ่มเติมได้ก็จะทำให้เกษตรกรมีกำลังใจในการปรับเปลี่ยนอาชีพและมีความเข้มแข็งสามารถกลับมาใช้หนี้คืนรัฐได้ในอนาคตครับนอกจากนี้ครับก็มีการสั่งการให้ทางสสก.ร่วมกับทาง ที ดี อาร์ ไอ และก็ธกส.พัฒนาขยายเครือข่ายธุรกิจสหกรณ์ตั้งแต่การแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจของสหกรณ์ที่ขาดสภาพคล่องซึ่งอาจนำเงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีจำนวนมากแต่ไปปล่อยกู้ในธุรกิจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทถ้าแก้กฎระเบียบได้ครับก็สามารถนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปให้กับทางธกส.บริหารจัดการในการปล่อยกู้ให้กับสหกรณ์การเกษตรได้แถมยังเป็นการลดความเสี่ยงอีกด้วยครับ